สวัสดีครับผม ผมจ๊าบนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Mustang ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะพามาชม Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันลูกค้า request มาค่อนข้างเยอะนิดนึงครับผม แล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ สติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์คู่นะครับ ซึ่งออกแบบมิติเพื่อเข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ออกแนวอารมณ์สปอร์ต ว้าว ต่อมานะครับ ไฟหน้าเป็นอะไรครับ เห็น black charcoal นะครับ จะเป็นอารมณ์แบบอ่าดุดุดันดันๆนะครับผม wrap หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหน้า อ่าต่อมาด้านข้างนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับอ่าจะเป็นลาย เป็นลายขีดนะครับ ตัวนี้ก็ออกแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขาดไม่ได้ ตัวนี้ครับลูกค้า request mark มาเลย ยางเป็นยางของ Pirelli ครับ P Zero ครับ เป็นยางรถแข่งโดยเฉพาะเลยครับผม ต่อมาครับสกู๊ปสกู๊ปข้างนะครับผม ตัวนี้จะสกู๊ปดักลมนะครับผม ซึ่งออกแบบมิติที่เข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้น พร้อมกับ louver louver ข้างตัวรถนะครับผมอ่าด้านท้ายด้วยครับผม เป็นไงบ้างครับ สวยมากๆครับอ่าด้านท้ายยังไม่พอยังไม่หมด <laughs> ด้านท้ายก็จะเป็น wrap charcoal เหมือนข้างหน้าครับ ตัวนี้ก็เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะไฟท้ายแบบ tri-bar ครับสามขีดนะครับ ว้าว ก็ ด้านขวาด้านซ้ายก็เช่นกันครับผม สวยมากๆเลยครับ โอเคครับ มาดูเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม EcoBoost นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรครับเหลือๆซูเปอร์คาร์ดีๆนี่เองครับ ว้าว โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรับชมช้างนะครับ ก็ ส่วนด้านในครับรีวิวไปแล้วนะครับคันเก่าๆ <laughs> อ่าลองไป search อ่า ช่องจ้าบจ้าบดูนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเบนซ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างรถคันนี้ถูกใจไหมครับผม
ถูกใจมากเลยพี่
<laughs> แต่งตามที่ต้องการเลยนะ
ตรงสเปคที่ต้องการทุกอย่างเลยครับ
moonroof เหมือนต้องการนะครับผมล้อเป็นไง
สวย
Pirelli Pirelli
เอลี่
perfect พ่อบอก perfect นะครับผม
perfect มากครับ
อ่าถ้ามีลูกค้าอาจจะแนะนำต่อไหมครับผม
มีครับจะก็แนะนำที่ฟอร์ดจ๊าบจ๊าบเลยครับบริการดีมาก
โอเค ได้ครับผม
ตรงสเปคทุกอย่างที่ต้องการครับ
โอเคครับผม ก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่งมอบสวยถูกใจนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ดีมากครับ